สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเย็นวันนี้ อีแวนขึ้นแท่นรองกัปตันจิ้งจอกหลังเวสมอร์แกน retire จอห์นนี่อีแวนซึ่งขณะนี้ได้รับบาดเจ็บจากปัญหาที่เท้าได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันทีมต่อจากแคสเปอร์ชไมเคิลที่ถูกดันให้เป็นกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้หลังจากเวสมอร์แกนประกาศเลิกเล่นกับทีม เบรนแดน โรเจอร์ได้แต่งตั้งจอห์นนี่อีแวนเป็นรองกัปตันคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้อยู่เหนือผู้เล่นคนอื่นๆอย่างเจมี่วาร์ดี้และยูริติลมัน ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ประกาศเลือกบทบาทผู้นำให้กับทีมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยแคสเปอร์ชไมเคิลก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมอย่างเป็นทางการของสโมสรหลังจากการประกาศเลิกเล่นของเวสมอร์แกน โดยการลงเล่นที่ค่อนข้างน้อยของเวสมอร์แกนในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาแคสเปอร์ชไมเคิลจึงได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมมาระยะหนึ่งแล้วและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำของทีมคนต่อไป แต่เมื่อดาวเตะชาวเดนมาร์กก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเต็มตัวโรเจอร์จึงต้องเลือกรองกัปตันทีมโดยมีอีแวน ติลมันและวาร์ดี้ต่างเคยได้ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมอย่างน้อย1เกมภายใต้ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันอีแวนเป็นเพื่อนร่วมชาติที่ได้ถูกรับเลือกและโรเจอร์หวังว่าด้วยความกระหายในชัยชนะที่เขามีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนำเข้ามาที่เลสเตอร์จะช่วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยกว่าในทีม โรเจอร์กล่าวว่าแคสเปอร์เป็นรองกัปตันที่นี่ตามหลังเวสมอร์แกนมาหลายปีแล้วและตอนนี้เขาจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นในฐานะกัปตันทีมเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของสโมสรทั้งในและนอกสนามเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปและตอนนี้เขาจะก้าวเข้าสู่บทบาทนั้นอย่างเต็มตัวส่วนคนที่ถูกเลือกจากเขาในฐานะรองกัปตันทีมคือจอห์นนี่อีแวน อีแวนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาอยู่ที่นี่มา 2-3 ฤดูกาลแล้วเขารู้จักสโมสรเขาเข้าใจดีว่าที่นี่เป็นอย่างไรและเขาให้การช่วยเหลือที่ดีแก่นักเตะรุ่นเยาว์ของเราด้วย เขาเป็นนักเตะที่แตกต่างไปจากแคสเปอร์แต่เขาเกือบจะเป็นผู้ชนะทุกอย่างในเกมและเขายังมีความกระหายที่จะเป็นผู้ชนะและพัฒนาต่อไป ทั้งสองคนจะช่วยผมในฐานะผู้จัดการทีมและเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีพวกเขาตื่นเต้นกับความรับผิดชอบของพวกเขาในครั้งนี้ แม้ว่าชไมเคิลและอีแวนจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่โรเจอร์กล่าวว่าเป็นหน้าที่ของผู้เล่นทุกคนที่จะช่วยเล่นให้กับทีม นั่นจะเป็นประโยชน์กับทีมในตอนนี้ที่นักเตะส่วนใหญ่กลับมาแล้วและเสียงคำรามของชไมเคิลก็ยังอยู่ที่ King Power Stadium ต่อไป นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับจอห์นนี่อีแวนซึ่งล่าสุดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมต่อจากแคสเปอร์ชไมเคิลที่ในซีซั่นนี้จะนำทีมลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลถ้วยทุกรายการ ราอูล กิมิเนซปลื้มนักเตะจิ้งจอกส่งกำลังใจให้นัดเปิดสนาม กองหน้าจากทีมหมาป่าวูฟแฮมตันกลับมาจากกระโหลกศีรษะร้าวในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลที่ King Power Stadium ราอูล กิมิเนซกองหน้าวูฟแฮมตันเปิดเผยว่าผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้แสดงความยินดีกับเขาที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ King Power Stadium โดยเลสเตอร์ซิตี้ออกจากสนามด้วยการเป็นผู้ชนะ 1-0 จากการยิงอันสุดสวยในครึ่งแรกของเจมี่วาร์ดี้ นอกจากจะเป็นเกมแรกของฤดูกาลใหม่แล้ว แมตช์ดังกล่าวยังมีความสำคัญมากสำหรับราอูล กิมิเนสซึ่งได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของวูฟแฮมตันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 ดาวเตะชาวเม็กซิกันได้รับบาดเจ็บกระดูกศีรษะร้าวในเกมพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่สามารถลงสนามได้อีกเลย คิมิเนสเปิดใจถึงอาการบาดเจ็บที่รุนแรงครั้งนี้ว่าพวกเขาบอกกับผมว่ามันเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่ผมได้อยู่ที่นั่นเขากล่าวกับสื่อผมกระโหลกศีรษะร้าวกระดูกหักและมีเลือดออกเล็กน้อยในสมองมันดันสมองผมเข้าไปข้างในและนั่นคือสาเหตุที่การผ่าตัดต้องรวดเร็วเป็นงานที่ดีมากโดยทีมแพทย์ที่ชำนาญการ8 เดือนผ่านไปเราได้เห็นนักเตะคนสำคัญของวูฟแฮมตันฟื้นตัวก่อนที่จะกลับมาลงสนามนัดแรกที่ King Power Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และปฏิกิริยาของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่เขาได้รับในเกมนี้ซึ่งรวมถึงเจมี่วาร์ดี้ชักราโซยุนชูและเจมส์แมดิสันทำให้การกลับมาของเขาครั้งนี้น่าจดจำยิ่งขึ้นไปอีก และได้รับการชื่นชมจากดาวเตะวูฟแฮมตันเขากล่าวเสริมมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้กลับมาอีกครั้งผมจำได้ในช่วงหนึ่งของเกมวาร์ดี้เดินมาหาเพื่อแสดงความยินดีโดยที่โซยุนชูแมดิสันและผู้เล่นเลสเตอร์คนอื่นๆส่วนใหญ่ก็มาหาผมในส่วนต่างๆของเกมเช่นกันผมรู้สึกดีมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าพวกเขามีความสุขจริงๆที่ได้เห็นผมกลับมาลงสนามรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เล่นร่วมกับผมในนัดแรกคิมิเนสจะลงเล่นพบกับนูโน่ เอสปิริโตซานตูอดีตกุนซือของทีมซึ่งเป็นเกมที่ 2 ของเขาในเกมที่วูฟแฮมตันพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์นี้ในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้จะเดินทางไปที่ลอนดอนสเตเดียมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในคืนวันจันทร์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเย็นสวัสดีครับ